ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องเจ๊นุชไง นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊นุชไงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วย เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆค่ะ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นุชไงค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจ๊นุชไงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาชมนะคะ ปะเจ๊นุช จะพาชมสวนเล็กๆหลังบ้านนะคะวันนี้ มีต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะม่วง ต้น อันนี้ต้นส้มโอ ต้นส้มโอค่ะ ต้นยางนาก็มีค่ะ ต้นมะม่วงสามฤดู มีต้น ต้นมะขามป้อมด้วยค่ะพี่น้อง เป็นสวนเล็กๆนะคะ หลังบ้านค่ะ อันนี้ยังไม่ตัดหญ้าเนาะ ถอนหญ้าในนาเสร็จก่อนแล้วค่อยมาตัดนะคะพี่น้องเนาะ ต้นยางนาค่ะ ต้นมะขามป้อมมีสองต้นค่ะ มะขามป้อมมีสองต้นนะคะ ยังไม่เป็นผลเป็นลูกเลยค่ะ ต้นมะนาว ต้นมะนาวก็มีนะคะ อันนี้ต้นส้มโอค่ะ เดี๋ยวถอนหญ้าในนาเสร็จยังไงเดี๋ยวค่อยมาตัดหญ้านะคะ ตรงนี้ หญ้าก็ไม่ขึ้นรกเท่าไหร่ เป็น เป็น เป็นต้นอ่อนๆเล็กๆค่ะพี่น้อง ต้นหญ้า เดี๋ยวมาทำความสะอาดทีหลังค่ะ ป้านคันไถนาเสร็จก่อนเนาะ อันนี้ต้นมะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ ต้นมะม่วงเขียวใหญ่ อันนี้ต้นมะขาม ต้นมะขาม มะขามฝักใหญ่นะพี่น้อง มะขามยักษ์ ปลูกสองต้นค่ะ ตายแล้วต้นหนึ่งเหลือ เหลือต้นหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ต้นมะขามยักษ์ ดูแลยากค่ะ เอาแย้งเขียวแย้งอะไรมาล้อมรอบก็ยัง ยังตายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แมงกีนูนแมงอะไรนะมันชอบเลยพี่น้องจ้ะ ดูแลยากตายแล้วเหลือต้นหนึ่งค่ะ ต้นมะขาม ต้นกล้วยค่ะ อันนี้ต้นกล้วยนะคะ อืม เจอบวบพี่น้อง เจอบวบ อู้แก่แล้ว เราจะไปแกงใส่ปลาสักหน่อย เจอสองลูกพี่น้อง เนี่ยบวบสองลูกจ้า แก่หรือยัง อู้ไปแกงใส่ปลาเนาะ แกงใส่ปลา นี่แก่หรือยัง พอดีกินค่ะ พอดีเป็นเม็ดแบบอ่อนๆ เคี้ยวกรุบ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 มา ดูก่อนมีอีกไหม เอาบวบไปแกงใส่ปลา เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ พอได้เก็บได้กินอยู่เลยพี่น้อง แต่มันรกมากไม่มีเวลา ทำความสะอาดเนาะ เจอแล้วเจอแล้วเจอลูกหนึ่งพี่น้อง เจอแล้วเจออีกลูกหนึ่งเนี่ยเนี่ย จ้าบวบอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง มันรกหน่อยพี่น้อง รก เนี่ยจ้ะ วางไว้ก่อน อันนี้บวบอีกลูกหนึ่งแก่หรือยังเนี่ยอุ้ยพอดีพอดีค่ะ แกงได้อยู่ นะคะ เวลาเราจะแกงปลาเราก็ เวลาเราจะแกงปลาเราก็เดินมาหาบวบ อันนี้ต้นมะขามต้นที่สองค่ะ ปลูกไว้สามต้นเนาะลืมค่ะ ปลูกไว้สามต้นเหลือสอง สองต้นค่ะ ต้นมะขามยักษ์นะคะ เดินดูบวบอีกก่อนค่ะ ว่าบวบมันแก่ถ้าไม่เก็บนี่ได้แล้วอีกลูกหนึ่ง ต้นมะขาม ต้นมะขาม อันนี้ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง นะคะ แทงยอดออกมาเยอะอยู่เด้อบาดนี่ ไว้ให้ติดเด้ออย่าตายเด้อ ต้นส้มโอค่ะ ต้นส้มโอ ต้นกล้วยก็มีนะคะ ต้นมะนาวอยู่ข้างในนู้นนะคะ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ปลูกออกไปเรื่อยๆนะคะเนาะ พ่อปลูกกับแม่ย่าเด้อ ปลูกไว้ให้กินเนี่ยจ้ะ แต่ตอนนี้เพิ่นอายุเยอะแล้วค่ะ ทำสวนไม่ไหวแล้ว ทำสวนไม่ไหวแล้ว พ่อปู่กับแม่ย่าอายุแปดสิบเก้าแล้วค่ะพี่น้อง ยังแข็งแรงอยู่จ้ะ อันนี้เพิ่นปลูกไว้ให้กินเนาะ อยากอะไรก็เดินขึ้นสวนเล็กๆหลังบ้านนี่แหละค่ะ พ่อปู่กับแม่ย่าจ้ะ สมัยแต่ก่อนนะโอ้เกลี้ยงกริบค่ะ สวนหลังบ้านนี่ ไม่รกอย่างนี้เด้อ ตื่นเช้ามานะโอ้ย มาถางหญ้าตั้งแต่เช้า สายก็ไม่กลับบ้านนะคะ เดินขึ้นโคกเลยโอ้ย ทุกวันค่ะ พ่อปู่กับแม่ย่านะ อันนี้เพิ่นปลูกไว้ให้กินนะคะเนาะ เพิ่นยังอยู่ค่ะ แต่อายุเพิ่นเยอะแล้วนะคะ อืม มีต้นมะนาวข้างในค่ะ ต้นกล้วย ยางนา ปลูกผสมปนเปกันไปค่ะ เป็นสวนเล็กๆเนาะ แต่อยากปลูกทุกอย่างนะคะพี่น้อง ต้นกล้วย ต้นมะม่วง มีค่ะ อันนี้ต้นอะไรเนาะพี่น้อง ต้นปาล์มหรือต้นอะไรนี่ ต้นไอ้นั่นหรือเปล่า ต้นอะไรนะ เขาขายกันนะ ลืมละ อ้าวต้นมะขามตรงนี้ก็มี ต้นยางนา ต้นยางนามีหลายต้นอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นยางนา ต้นมะพร้าว อันนี้โอ่งบากใหญ่ เอาไว้รดต้นไม้ตอนหน้าแล้งนะคะเนาะ อันนี้ต้นมะนาวค่ะ มะนาวไม่ค่อยดกเนาะ มะนาวธรรมชาติค่ะพี่น้อง ต้นมะขามป้อมต้นนี้ก็ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังไม่ติดลูกเลยเนาะ มีสองต้นค่ะ ต้นมะขามป้อมเนาะ พร้าว ปลูกกันไว้ ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ มีสองลูกเอง ต้นนู้นก็ดกอยู่ อันนี้กล้วยหอมนะคะ จะหักล้มใส่ให้นาเลยเด้อค่ะนี่พี่น้อง กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมเครือแม่ใหญ่ค่ะ นี่ต้นมะละกอ ต้นมันสูงจัดก็เลยตัดออกค่ะตัวนี้ ให้มันเตี้ยลงเนาะ ต้นมะละกอ พอได้กินค่ะ ปลูกไว้สวนหลังบ้าน พอไม่ได้ซื้อเนาะ ตำเองเลยค่ะ ต้นมะละกอ ดกอยู่ค่ะ ต้นดก ต้นไม่ดกเนาะ ผสมกันไป ต้นกล้วย เครือนั้นพอตัดหรือยังเนาะพี่น้องนู่น ทุ่งสูงนู่น โอ้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แต่นมาตัดเนาะ มันแก่แล้ว จ้า ปะ ออกจากสวนกันค่ะ ปะ ออกจากสวนกันค่ะพี่น้อง สำหรับเช้านี้เนาะ พาพี่น้องมาชมสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับเช้านี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊นุชไงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ